แล้วจ้ะทุกคน ได้เวลาทำงานนะคะ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเราปิดประตูบ้านดีไหม ปิดดีแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปทำงานกัน เราก็เดินถนนหิมะ ไปเดินถนนน้ำแข็งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานหิมะละลาย ตอนคืนก็เป็นน้ำแข็งตามสเต็ป มื้อนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีลม เย็นกว่าเมื่อวานจ้ะ วันอาทิตย์ก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันคนอื่นเขาอาจจะหยุดพักผ่อน แต่คุณยายฉิมก็ทำงานเสาร์อาทิตย์แทบจะตลอดนะ แทบจะตลอดนะ แดดดีมื้อนี้พี่น้อง แดดดี กายเห็นหน้าคุณยายฉิมด้วยค่ะ เข้ามาทักทายพี่น้องก่อน เดี๋ยวก็จะให้ดูถนนหนทางที่มันไม่น่าให้ดู <laughs> เพราะว่ามันสกปรก <laughs> มันไม่สวยเนาะ ไปค่ะ เราไปชมถนนข้างหน้ากันเนาะ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจที่แวะเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดกำลังใจให้นะคะ ดูกันไปเลยนะคะ นี่คือสภาพนะตอนนี้ วันนี้มีแดดนะคะ วันนี้มีแดด ถนนตรงกลางนี่ก็แห้งแล้วนะคะ เดินสบายแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเดินผ่านหน้าโรงเรียนเนาะ วันอาทิตย์เนี่ยไม่มีเด็กนักเรียนเราก็เดินได้เนาะ ถ้าเกิดวันปกติจะไม่ค่อยเดินหน้าโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเด็กๆเยอะ กลัวกล้องไปถ่ายโดนเด็กๆแล้วเขาจะด่าเอา เคยโดนเด็กด่าแล้ว <laughs> ทะเลาะกับเด็กด้วยนะค่อยนะ ไม่ใช่ธรรมดา ชีวิตเมียฝรั่งฟินแลนด์นะคะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เราเลี้ยวนะคะ วันนี้เราเลี้ยว เราไม่เดินตรงนะคะ เราเลี้ยวไปหน้าโรงเรียนนะคะ เพราะว่าถนนมันโล่งมาก ที่นี่เขาจะมีป้ายชัดเจนนะคะ บอกว่าอันนี้เป็นทางคนเดิน ทางจักรยานนะคะ อันนี้เป็นหน้าโรงเรียน จะมีตั้งแต่เด็กก่อนประถมนะคะ เพราะว่ายายฉิมเคยมาฝึกงานที่โรงเรียนตรงนี้นะคะ มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก <laughs> เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย สิเว้าสู่ฟัง <laughs> ไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กน้อย สิไปตีลูกเขาตาย <laughs> คันแข้วเด็กน้อยมันมึนน่ะ ขอใส่เสียงในฟิล์มนะพี่น้อง มันจั่งแบบได้อรรถรส คือเด็กน้อยมันมึนแม่นบ่ บอกบ่ฟังอะ ข้อยก็หลง เนาะ ฟาดไปสักเทียหนึ่ง เด็กน้อยมันก็ว่า เอาเป็นหยังคือตีอ่ะว่าซั่น <laughs> บอกโอ๊ยบ่ได้ตีบ่ได้ตีรีบแบบอย่างให้ไวว่าข้อยบ่ได้ตีบ่ได้ตี เออ จับมือเจ้าไว้เจ้าดื้อพู้นเด้ <laughs> โอ้ย คือมาฝึกงานอยู่น่าจะประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนครึ่งอะพี่น้องกับเด็กอะแบบเครียด ปวดสมองมากเลยค่อยไม่เหมาะกับเด็ก เยอะๆนะ เพราะว่าอะไรเสียงมันเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้า มันทำให้เราแบบโอ๊ยตายแล้วฉันไม่เอาแล้ว เป็นผู้ช่วยเขาก็จะมีให้เราแยกก่อนที่เราจะเลือกสายไหนที่เราจะไปเขาก็จะให้ส่งเราไปฝึก เรียนในระหว่างที่เราเรียนนะไปฝึกงานตรงนั้นตรงนี้ อันดับแรกก็คือปีแรกก็ไปฝึกกับเด็ก โอ้ย กว่าจะผ่านปีแรกไปได้ทุกคนเอ้ย อยู่กับเด็กแบบสมองเสมองเครียดเลยนะคะ สวัสดีนะคะพี่สาวกลมแล้วก็ น้องแพรวานะคะ พอเทอมที่สองไปฝึก เขาให้เลือกฝึกเนาะเทอมที่สองเนี่ยเพราะว่ามันจะเริ่มเดินไปสายไหนที่เราชอบเขาก็จะให้ไปฝึกเลือกดู เยอะๆก็เลยเลือกไปฝึกกับคนแก่พี่น้อง พอไปอยู่กับคนแก่คนแก่เขาก็เป็นคนป่วยบางคนก็ เป็นเขาเรียกความจำเสื่อมอะไรเขาก็จำอะไรไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยพูดเยอะไม่ค่อยพูดมากใช่ไหม เราก็ดูแลก็พาเข้าห้องน้ำป้อนข้าวป้อนน้ำเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ย อ่านหนังสือให้ฟังพาไปเดิน มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบว่าเออเนาะมันง่ายกว่าไปอยู่กับเด็ก ก็เลยเลือกสายคนแก่ <laughs> เพราะว่าคนแก่พูดไม่พูดมาก <laughs> เราก็อยู่กับคนแก่ได้ ก็จะอยู่จนเท่าทุกวันนี้นะคะก็ พอเราเลือกที่จะเราจะไปเส้นไหนแล้วก็เราก็ ตรงไปตรงนั้นเลย ก็ได้อยู่กับคนแก่มาเนี่ย5-6 ปีแล้วพี่น้องไม่ใช่5-6 ปี มันมากกว่านั้นดิ8 ปีได้มั้ง ดูแลคนแก่มาเนี่ย เออ โอ้ยลมแรงเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ลมแรง มันพัดมาทีนี่เย็น เจี๊ยบเหมือนกัน ถ้าเดินตรงเส้นตรงไปนะมันจะเป็นทางระยะทางที่มันไกลนะคะ เราก็จะเลี้ยวตรงนี้นะคะ เลี้ยวตรงนี้ เดินไปทางลัดอีกตามเคยแหละ ย่นระยะเวลาการเดินทาง ช่วงนี้น่าจะเอาจักรยานมาปั่นได้แล้วนะคะ เพราะว่าถนนมันแห้งแล้วเนาะ ตรงกลางอ่ะ เดี๋ยววันหลังจะปั่นจักรยานแล้วค่ะ เดินแล้ว เดินก็คนที่นี่เขาบอกว่ามันได้ออกกำลังกาย แต่ว่ามันก็เหนื่อยเนาะ มันก็ไกลอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราเดินลัดไปตรง ที่เขาเล่นสกีกันเลยนะคะ เพราะว่าหิมะมันเริ่มละลายแล้ว มันเดินได้แล้ว ตอนก่อนมันเดินไม่ได้ ขอบคุณทั้ง10ล้านดวงใจนะคะ อันนี้เป็นสภาพอากาศที่ฟินแลนด์นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่ลงคลิปเกี่ยวกับ หิมะอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะเราลงเยอะแล้ว <laughs> เราก็ใช้อาศัยว่าเดินมาทำงานแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย ต้นไม้ก็ยังไม่แตกใบเด้อ พี่ๆเพื่อนๆก็ทักทายกันเอาเองเด้ออยู่ข้างล่างน่ะ <laughs> ยายจิ๋มก็เดินไปด้วยพูดไปด้วย เนี่ยค่ะมันจะมีต้นสนที่แบบว่ามันเป็นรูปร่างแปลกๆนะคะ แต่ก่อนที่มันยังไม่โตขนาดนี้เราก็ว่ามันเหมือนรูปช้างรูปนู่นรูปนี่เนาะ แต่ตอนนี้มันก็โตสูงรูปแล้ว อันนี้มันน่าจะเป็นต้นสนที่แบบว่าไม่สมบูรณ์นะเพราะว่า เขาอยู่ของเขาอย่างเงี้ย ว่า หรือว่าเขาไม่ตัดใบข้างล่างออก ปกติต้นสนทั่วไปเขาจะตัดตรงกิ่งข้างล่างออกนะคะ เพื่อว่าให้ต้นสนมันโดนแดดแล้วก็ มันจะได้โตนะ สังเกตต้นไม้ต้นอื่นเขาจะตัด อ๋อ แสดงว่า3ต้นเนี้ยเขาเอาไว้ให้เป็น signature ของที่เมืองนะคะ เวลาใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นต้นไม้3ต้นเนี้ย มาตั้งแต่สมัยที่ยายฉีมาอยู่ใหม่ๆแล้วนะ3ต้นเนี้ย ถ้าเดินกลางคืนมันหลอนดีนะ มันเหมือนตัวอะไรวะ <laughs> ถ้าบ้านเราก็เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผีเปรต <laughs> มันคล้ายๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หิมะพะนะพี่สาวกลม <laughs> ยังเยอะอยู่พี่สาวกลมจ๋า พูดนะ กองพะเนินเทินทึกอยู่เลยนะคะ หิมะบ้านค่อย ที่อื่นเขาไปเก็บเห็ดกันแบบว่า สนั่นหวั่นไหวบ้านค่อยก็ยัง หิมะอยู่เลยนะคะ มาเอาไปเด้อเอาไปฝรั่งเศสนะหิมะผู้ใดอยากหนาวอ่ะ หญ้าเยอะก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นจะเขียวเลยนะคะ เพราะว่าหิมะมันยังเยอะอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ ริมถนนเนี่ย เพราะว่าตอนกลางคืนมันติดลบ ติดลบเยอะแล้วก็ มันก็อากาศเย็นมาถึงตอนนี้เลยนะคะ จากสภาพอากาศแบบเนี้ยมันน่าจะ ติดลบมากกว่า 5 องศานะคะ เพราะว่าเราสัมผัสได้ เมื่อวานเนี่ยมันร้อน มันร้อน แต่วันนี้มันเย็นเย็น ที่ฟินแลนด์จะเป็นอย่างนี้นะคะ อากาศมันจะสลับกันแบบว่า วันนี้อุ่นหิมะละลาย วันนี้เย็นหิมะเป็นน้ำแข็ง <laughs> คือ-6 -8 องศาเนี่ยหิมะมันจะเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ จากเมื่อวานที่ละลายถนนเฉอะแฉะแต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งเลย นะคะ จริงๆเมื่อวานเนี่ยมันเป็นน้ำ แฉะแต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งแข็งโป๊กเลย ก็ค่อนข้างจะหนาวเพราะลมมันแรง เอาสืบขี้มูกไปน้ำบัดนี้ <laughs> ขอบคุณน้อง แพรวานะคะ ฝากช่องน้องแพรวาด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นไลฟ์สดเก็บชั่วโมง เก็บเหรียญ ด้วยหรือเปล่า อันนี้นะคะ ก็ไปให้กำลังใจด้วยเด้อ ก็ฝากพี่ๆ FC ไปเก็บเห็ดกับสาวกลมด้วยนะคะ เก็บเห็ดเก็บกระเทียมที่ฝรั่งเศสนะคะ จะได้ดูแบบหลากหลายเนาะว่าคนไทย ในต่างประเทศเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้างนะคะ มีหลากหลายสไตล์นะคะ อยากจะดูแบบว่า มาดามจ๋าก็มี อยากจะดูแบบว่ามาดาม พอกระเทินหรือว่ามาดาม บ้านนอกอย่างยายฉิมนี่ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่าง เราจะพูดในโซนของฟินแลนด์ทุกอย่างที่มันเป็นของป่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดผลไม้ป่า คือมันเก็บขายได้หมดไม่มี limit รัฐบาลเขาไม่ได้กำหนดว่าเก็บได้เท่านั้นเท่านี้นะคะ ไม่มีนะคะที่ฟินแลนด์ เก็บได้เท่าไหร่ก็ ขายได้ตังค์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นเงินปลอดภาษีนะคะ เขาไม่หักภาษีเรา ขายเสร็จได้เงินสด เข้ามือเลยนะคะ ถ้าเราทำงานเนี่ยเราโดนหักภาษีนะคะ ปีนี้ยังไม่ ได้ดูใบภาษีเลยนะคะ ว่าคุณยายฉิมโดนหักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าปกติก็ 17% 17% เทียบเท่าของคนที่นี่นะ หักภาษีเยอะ เอาบ้านเจ้าคือขายบ่ได้ยายกลม บ้านข้อยขายได้หมดได้ทั้งเห็ดทั้งอันผลไม้ป่า เพราะว่าเป็นสินค้าส่งออกของฟินแลนด์เห็ดไอ้ผึ้งหวาน ส่งขายทั่วโลกกับเห็ดอัน เห็ดเขาเอิ้นหยังเห็ดแตรขาส้มแล้วก็เห็ดอัน เห็ดมันปู เขาทำเห็ดอบแห้ง ส่งขายทั่วโลกนะคะซองหนึ่งเนี่ย100 กรัมเนี่ยไม่ใช่ถูกๆเด้อ เออ ไปเที่ยวอิตาลีบ้านน้องสาวอ่ะไปเจอเห็ดแห้งของฟินแลนด์ from Finland ว่าซั่นก็หัวเหยียบตาย <laughs> กูบ่กินดอก กูบ่กินดอกไปเก็บเอาในป่า <laughs> แล้วก็ผลไม้ป่าที่เนี่ยเขาก็ส่งขายทำพวกเครื่องดื่มเป็นน้ำผลไม้บ้างเป็นพวกเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์บ้างอะไรอย่างเงี้ย คือ ขนาดว่าผลไม้ฟินแลนด์หลายๆนะพี่น้อง ยังไม่พอ ต่อการบริโภคในประเทศเนาะเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาชอบทำขนม เออ เขาก็จะเก็บไปตุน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 หมายถึงว่าเอาไปแช่แข็งไว้เนาะ คนที่เนี่ยเขาจะนิยมผลไม้ที่บ้านเขาเพราะว่าหนึ่งมันปลอดสารพิษ มันเป็นผลไม้ป่าที่ขึ้นเอง มันก็มีบ้างที่เขานำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านก็คือจะเป็นรัสเซียบ้างสวีเดนบ้างอะไรเงี้ยเวลาที่มันขาดแคลนเนาะปีไหนที่ว่าผลไม้มันไม่ออกเยอะอย่างเงี้ย แต่ ผลไม้ที่นำเข้ามาเนี่ยทุกครั้งเขาจะบอกว่าต้องล้างนะถ้ามันเป็นของต่างประเทศ เออต้องล้างก่อนแล้วเอามาทำกินอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าถ้าเป็นผลไม้ของฟินแลนด์อ่ะเขาไม่ล้างกันนะ เก็บกินเลย เก็บเศษหญ้าเศษ เด็ดขั้วที่ออกเขาก็กินเลยนะคะเขาไม่ล้างเพราะว่า เขาเชื่อมั่นในป่าของเขาว่าป่าของเขาเนี่ย เป็นป่าไม้ที่ บริสุทธิ์ไม่มีสารพิษใดๆเวลาที่เราไปเก็บมาขายเนี่ยลูกค้าจะถามว่า เก็บริมถนนหรือเก็บในป่าเราก็บอกเก็บในป่าตรงไหน อย่างเงี้ยริมแม่น้ำเลยริมทะเลสาบเลยค่ะ เออเขาก็จะซื้อเรา แต่ถ้าเก็บริมถนนเขาไม่ซื้อนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมี ฝุ่นละออง ที่จากรถวิ่งแล้วก็ พวกควัน ควันท่อไอเสียหรือว่าพวกน้ำมันรถอะไรเงี้ยเวลา ทิ้งขยงขยะอะไรริมถนนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะไม่กิน แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บแบบนั้นเราจะไปขายที่ตลาด พ่อค้าคนกลางที่เขามารับซื้อนะคะเพราะว่าเขาเอาไปทำน้ำผลไม้ราคามันก็จะถูกนิดนึง แต่ถ้าเราเก็บขายให้ลูกค้าเองเราก็จะได้ราคาดี เจ้ารับซื้อ หือ เจ้าสิรับซื้อหยังล่ะยายกลม อ๋อ สิรับซื้อให้ข้อยรับซื้อเจ้าบ่ เจ้าสิส่งมาจากฝรั่งเศสมาฟินแลนด์ให้ข้อยบ่ <laughs> ค่าส่งก็สิบ่แพงกว่าข้อยซื้อเจ้าบ่ <laughs> อย่างฮาวะ โอ้ยเนาะ เทิงเวลาเก็บเห็ดน่ะยายกลมเทิงเก็บขายเทิงเก็บแจก เพราะว่ามันหลายหลาย มีอยู่ปีหนึ่งเก็บแจกหมู่อยู่ซุบ้าน ขับมอไซค์ไปเก็บ ใส่ถุงมารวม 10-20 โล เอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน แล้วก็ส่งเบนเซไปบอกว่าเอาเห็ดไปฝากเด้อ เขาเจ้าเลิกงานไปแม่ม <laughs> ฮ้องตายไปว่าเจ้าไปเก็บมาแต่ไสยายฉิมว่าซั่น คือหลายแท้ว่าซั่นเห็ดอะ โอ้ย ป่าใดก็มีเห็ด บางคนถ้าบ่รู้ว่าเห็ดออกแบบใดเขาก็หาบ่พ้อเด้อพี่น้อง ซื้อถังหนึ่งบ่ได้ขายแพงเด้ เห็ดไอ้แต่ขาส้มนั่นขายถังละ 15 ยูโร 20 ยูโร ซื้อถังหนึ่งแถมถังหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเก็บมามันก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังก็แจกไปเลย คันสิเก็บแจกก็ ขอค่าน้ำมันแหน่จักหน่อยอิหยังประมาณนี้นะ ก็เลยแบบ ซื้อหนึ่งถังแถมหนึ่งถัง ลูกค้าจนแบบว่า โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ว่าซั่น เอาส่ำนี้ล่ะ ว่าซั่น เอา เกษตรนงจ๋า เธอว่างหรือยัง ถ้าว่างก็ขึ้นไลฟ์เด้อ อีนางเอ้ย ขึ้นไลฟ์ให้เวลามันเดินเด้อ ดันจนบ่รู้สิเบิ่งคลิปใดให้แล้ว อีนาง <laughs> เอาคลิปมาลงใน YouTube บ้าง ไปลงอะไรมากมายที่ Facebook เอามาลง YouTube บ้าง คลิปยาวๆ นั่นน่ะ คลิปดีๆ น่ะ ขึ้นไลฟ์สดเลย เขาเจ้าขึ้นไลฟ์สดกันตึมๆๆ นาง ฝากน้องสาวข่อยแหน่เด้อ พี่สาวกลม สวัสดีค่ะพี่วรวี ไลฟ์สดพูดไม่เป็นก็ไม่ต้องพูด เปิดดนตรีติ๊งหน่องติ๊งหน่อง ก็ขึ้นหัวข้อว่าไลฟ์สดเก็บเวลานะคะ ฝากเข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะ ก็เขียนแบบนี้ตั๋วอีนาง เฮ็ดงานไปนำ คันสิเปิดกล้องก็เปิดเสียงดนตรี บ่ต้องเว้า ถ้าเกิดว่าอยากมาทักทายพี่ๆ เพื่อนๆ เพิ่นก็ว่างจากเฮ็ดงานก็จั่งค่อยแวะมาทักทาย อ่านคอมเมนต์ เพราะว่านางก็เฮ็ดงานเนาะ ช่วงนี้เขาเจ้าเร่งอันชุดอันรำถวายย่าโมพี่น้องเอ๋ย มือหงิกเลย <laughs> <laughs> มือหงิกเลย <laughs> เฮ็ดงาน เงินสด เงินสด เอาเงินสดก่อนนะคะ เงินยูก็ค่อยๆว่ากัน แต่ว่าก็อยากให้ขึ้นไลฟ์สดทุกวันเนาะ มื้อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง แล้วแต่ ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอันคือข้อจำกัดของเกษตรนงเนี่ยคือสามีเขาไม่ค่อยเห็นด้วยไง เวลาเมียขึ้นไลฟ์สดสามีเขาก็จะว่าไง นางก็จะไม่ค่อยขึ้นไลฟ์ เพราะว่าสามีอันจอบ สามีนางจอบพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็อันบ่ให้ยึด <laughs> นางรำเสร็จแล้ว เอาขึ้นไลฟ์ทำไมล่ะ เออ ทำ ผู้ใดว่างเดี๋ยวเพิ่นก็แวะไป ส่งกำลังใจให้ ขึ้นไปโลด เพราะว่ามันสิใกล้สิฮอด 3,000 แล้ว มันมา 2,500 แล้วน่ะ มันเคิ่ง ได้เคิ่งแล้ว เผื่อคุณยายดอกเพิ่นเหงาอยู่เมืองไทยน่ะ เพิ่นสิได้แวะมา อัน ขึ้นเล่นนำ เรามีเรื่องเล่าเยอะยายดอกนะ เออ เผื่อใครว่างแวะไปขึ้นไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย เราก็จะได้มีเพื่อนคุย ขึ้นโลด ขึ้นมื้อละชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง ถ้าวันไหนพี่หยุดเดี๋ยวก็จะไปขึ้นเป็นหมู่ ช่วงนี้เฮ็ดงาน อีก เดี๋ยวนะ อีก 3 มื้อ อีก 3 มื้อ หยุด 2 มื้อก็เดี๋ยวจะไปขึ้นเป็นเพื่อน เพราะว่าชั่วโมงมันจะได้แล่นเรื่อยๆ เพราะว่านางก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง ลงแต่คลิปช็อต ลงคลิปให้มันยาวนิดนึงเนาะเด้อ ตอนนี้นะ เพราะว่าเราใกล้จะถึง 3,000 4,000 ชั่วโมงแล้ว ลงคลิปยาวอย่างไม่ได้ก็ 4 นาที 5 นาที 8 นาทีนี่ดี เพราะว่าคลิปพวกนี้มันจะเป็นคลิปเก็บเงินให้เราได้นะคะ ถ้าเราเปิดโฆษณาได้เนี่ย เราก็ได้ตังค์คลิปละ 20 บาท 30 บาทก็แล้วแต่ พอลงคลิปมันก็ลงไป เฮาก็บ่ได้เฮ็ดไอ้อิหยังมากมายเนาะ อันนี้ก็บอกเกษตรนงเด้อค่ะ อันนี้ก็มาถึงหน้าที่ทำงานแล้ว คุณยายฉิมก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เด้อ ถ้าฝนไม่ตกก็จะไลฟ์สดตอนเดินกลับบ้านอีกตามเคยนะคะ ตอนนี้เดินมาทำงาน พรุ่งนี้เข้ากะเช้าเลิกน่าจะบ่าย 3 ก็จะไลฟ์แบบนี้แหละค่ะ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆ เพื่อให้มันเปิดค่าการมองเห็น ให้คลิปเรามันกระจายไปนะคะ เด้งขึ้น เด้งขึ้นเหมือนคนอื่นบ้างไง เดี๋ยวนี้ YouTube น้องใหม่น่ะ เขาขึ้นไลฟ์กันแป๊บเดียวนะ ยอดผู้ติดตามเป็น 2-3 พันคนเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็แนะนำให้ขึ้นไลฟ์แบบแนวตั้ง แนวตั้ง แนวตั้งมันไลฟ์ง่ายเนาะ เราไม่จำเป็นต้องไลฟ์โดนก็ได้ ไลฟ์ทีละ 5 นาที 10 นาที 20 นาที คือยายฉิมนี่แหละ ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากมายทั้ง 10 ล้านดวงใจ Kiitos, moi moi, see you tomorrow นะคะ